มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลวงพี่ประกาศญาติโยมที่จะนำสุนัขแมวมาปล่อยทิ้งที่วัด กรุณาเขียนชื่อของโยมไว้ให้ด้วย พระครูปลัดกวีวัฒน์ธีรวิทย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหาร เผย หลังจากได้มีการโพสต์ข้อความประกาศญาติโยมที่จะนำสุนัขและแมวมาปล่อยทิ้งที่วัด กรุณาเขียนชื่อของโยมไว้ให้ด้วย เพื่อจะได้นำมาตั้งเป็นชื่อของสุนัขและแมวต่อไป โดยหลวงพี่ระบุว่าเจริญพร ขอร่วมแสดงความเห็นเพราะว่าอ่านแล้วพบว่ามีความเห็นที่หลากหลาย ขออนุญาตอธิบายนัยยะในการแสดงออกครั้งนี้ อาตมาเองก็ให้ความเมตตาแก่พวกเขามาโดยตลอด ส่วนตัวแล้วดูแลแมวกว่า 10 ชีวิต ตอนนี้สุนัขอีกหลายตัวก็ดูแลอย่างใกล้ชิด ใช้จตุปัจจัยที่ได้รับจากญาติโยมทำบุญจัดหาอาหาร การรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บไข้ การทำหมันให้กับสัตว์เหล่านี้เพื่อให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามการดูแลสัตว์จรจัดในวัดจำเป็นต้องอาศัยทรัพยากรและก็ความร่วมมือจากหลายฝ่าย วัดแต่ละแห่งมีความสามารถในการดูแลไม่เท่ากัน บางแห่งอาจเกิดปัญหาด้านทรัพยากรที่จำกัดเช่น อาหารไม่เพียงพอหรือพื้นที่ไม่เหมาะสม ซึ่งส่งผลกระทบทั้งพระสงฆ์ชุมชนและก็สัตว์เลี้ยง จึงอยากจะใช้โอกาสนี้เชิญชวนให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหานี้ และร่วมมือกันแก้ไขอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนวัดที่ดูแลสัตว์ หรือการช่วยเหลือที่ผ่านมาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สัตว์จรจัดได้รับความเมตตาและการดูแลที่เหมาะสม และขออนุโมทนากับทุกท่านที่เข้าใจ และให้ความร่วมมือในเรื่องนี้ เราทุกคนสามารถร่วมสร้างชุมชนที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความเมตตาได้ ถ้าเข้ามาร่วมกันไม่โทษหรือผลักภาระให้เป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ